สวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม NawatGaming นะฮะก็วันนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะมาดูมีม ก็ วันนี้ก็มีคนส่งมีมมา 17 มีมนะ แล้วก็ยังมีมีมอีกในไลน์นะ ก็ จะเป็นยังไงมีมจะสนุกแค่ไหนเราไปดูกันเลย เมื่อโจทย์บอกว่าให้อธิบายจากรูปที่กำหนดให้แล้วรูปก็เป็นแบบนี้ โอ้โห คือแค่รูปแม่งยังไม่เข้าใจเลยฮะ ดีนะโรงเรียนกูไม่มีข้อสอบแบบนี้ถ้าเกิดมีกูคงตายแน่เลย อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมส่งเองก็เพราะว่ามีคนส่งมาในไลน์และก็ผมก็จะ ผมก็บันทึกภาพในไลน์เอามาส่งในนี้นะ ก็ไปกันต่อเลย อาหารเพื่อสุขภาพมีมะเขือเทศ มีชีส มีขนมปัง มีผัก มีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยว คือ ทุกคนงงใช่ไหมแต่ผมไม่งงฮะ นี่ อาหารเพื่อสุขภาพ แต่มันรวมกันยัง พอมันแยกกันก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่พอมารวมกันกลายเป็นของไม่มีประโยชน์ What? แดกไป ก็โง่อยู่ดี ผมเชื่อเลยกูเชื่อเลยเรื่องนี้ คือแบบไอ้โฆษณาอะไรประมาณนั้นคือแบบ อันนี้มันบอกว่ากินไป ทำให้ฉลาด มันไม่จริงหรอก กินไปก็โง่อยู่ดีแหละ โอ้โห ถ้ามีคนเล่น Minecraft แบบนี้แล้วมันจะเจอสิ่งนี้ไหมเนี่ย โอ้ย สำหรับคนที่เล่น Minecraft อยู่ก็ระวังจะเจอสิ่งนี้ด้วยนะ มันก็เป็นผลจากผู้เล่นเองแหละนะ มันไม่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรอก นอกจากผู้เล่นไปทำมันเอง สมชายมีขนมปัง 1,200 ชิ้น แบ่งให้ทีละ 350 ชิ้น สมชายจะเหลือขนมปังกี่ชิ้น สมชายโอ้โห มึงเยอะจังอะโจทย์ปัญหาไม่เห็นจะ make sense กับชีวิตจริงเลย มันไม่เห็นจะใช่กับชีวิตจริงได้ตรงไหนเลย กูว่าไม่เต็ม เชื่อเลย ก็ถังมันเป็นรูอะมันคงไม่แปลกหรอกที่จะไม่เต็ม หัดคิดซะบ้าง โอเคเราก็มาต่อกับมีมในไลน์ต่อนะฮะ อันนี้ของเปอร์เอ็กซ์นะ ร่มชูชีพถูกคิดค้น พบในปี 1784 พลทหารในปี 1783 โอ้โห โอ้โห นี่ใช้อะไรกันเนี่ย ผมโคตรชอบเลยมีแบบนี้ อะไรก่อนปีอะไรอะไรแบบนี้ ผม ครูครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ ทำไมเธอไม่ไปตอนพัก ห้องน้ำเรียนตอนพัก โอ้โห ก็ว่าอยู่ เป็นใครก็รอนานนะ ทำไมครูจะไม่รู้อ่ะ นะ โรงเรียนผมก็เป็นเหมือนกัน ไม่ว่าผมจะไปโซนไหน ผมก็เจอแต่หน้าของเธอ นี่ไง นี่ไง ใครที่เคยเล่น Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach จะรู้ดีว่าเจ้าชิก้าเนี่ย มันจะเจอแต่ผู้เล่นนะ มันเจอผู้เล่นทั่วเลยนะ เจอทั้งเกมเลยก็ว่าได้ นีมูไปหักคอคนโพส <laughs> พาซูโล โอ้ย คือไม่รู้อะไรมาแต่หลังจากที่ พาซูโลเขาได้ลงคลิปนรกมันเจ็บ ไอ้มีมนีมูเนี่ยมันก็ดังไปทั่วเลยนะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ใครมันเป็นต้นคิดก็ไม่รู้ สุดยอดจริงๆ ยกนิ้วให้เลย ใช่เลยอะ ต่อไป มึงไปเล่นตรงนู้นไป ไปเล่นตรงนู้น <laughs> นี่แม่งขำจริงว่ะ อ่ะ เอานี่ไป ยาดมแก้สันดาน <laughs> ขำจริง โอ้โห นี่ยุคเรานี่พัฒนาไปไกลมากเลยนะ อันนี้ของน้อง URP นะ ก็ โลกของเราก็พัฒนาไปไกลมากเลยนะ ดูสิ มึงดู iPhone ยังใหญ่อะปกติมันต้องเล็กใช่ไหมนี่ ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่า Android อีก โอ้โห สุดจริงๆครับ ที่โพสนี่มัน ที่โพส หำก็เล็ก เก็กทำไม กูจะติดเหลืองเปล่าวะพูดแบบนั้น ช่างมันเถอะนะ ขอให้ว่าอย่าติดเหลืองพอ โห อีโมจินี่คืออีโมจิอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจงง โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีมครั้งนี้เนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงอาจจะสั้นหน่อยเพราะว่ามีคนส่งมีมไม่เยอะเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะส่งมีจะร้อยคนส่งมีมาเยอะๆเป็น 30-40 อันก่อนแล้วค่อยลงนะคือแบบอันนี้ผมยอมใจรีบมาทำจริงๆแล้วมีอาจจะน้อยหน่อยและคลิปสั้นก็โทษทีนะก็เดี๋ยว EP 2เนี่ยผมจะให้มันเยอะแบบจุใจเลยนะ